วันหยุดยาวนี้ครับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวมาเลเซียต่างเดินทางมาสัมผัสทะเลหมอกจาเราะกางาอำเภอเบตงจังหวัดยะลาจุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดินครับ ทะเลหมอกจาเราะกางาเป็นอีกหนึ่งสถานที่จุดชมทะเลหมอกอีกแห่งของอำเภอเบตงอยู่ห่างจากตัวเมืองเบตงประมาณสี่กิโลเมตรซึ่งการเดินทางชมทะเลหมอกไม่ยากเพราะมีเจ้าหน้าที่พร้อมดูแลอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่มีชาวบ้านเตรียมรถมอเตอร์ไซค์เพื่อพานักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นเขาไปจุดพักรถก่อนถึงจุดชมวิวทะเลหมอกหลังจากนั้นต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปอีกสี่ร้อยเมตรก็จะได้สัมผัสทะเลหมอกยามเช้าเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดินคือไทยมาเลเซียสามารถมองเห็นทะเลหมอกที่ปกคลุมทั้งฝั่งไทยและมาเลเซียสามารถชมแสงแรกของวันพร้อมกับหมอกที่ปกคลุมครับ ผู้สนใจอยากจะมาสัมผัสไอหมอกยามเช้าชมความสวยงามธรรมชาติ ติดต่อได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก ทะเลหมอกจาเราะกางาแอนถ้ำลับแลจาเราะอายัมหรือติดต่อได้ที่นายอูเซนหะมะประธานชุมชนจาเราะกางาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก ติดต่อแบเซนหรืออีกเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แบนาเซครับ